ครับผมสวัสดีครับผมข่าวมาพบพ่อทางร้านส้มตำแม่หมูตกครกนะครับพ่อหมูกสิมาให้เลขสูตรคำนวณหวยพ่อหมูเนาะอ่ากับเขาแน่รุดแน่ก็คือท่านผู้ชมว่าล่ะแต่พ่อหมูก็ คิดในใจเสมอว่า มันน่าสิเข้าครับผม คือสิบ่เข้าแต่ว่าพ่อหมูก็ใช้เป็นแนวทางคือท่านผู้ชมบอกผมแหละเนาะอาสิมีสูตรเลขคำนวณพ่อหมูร้านส้มตำแม่หมูตกครกเนาะครับเนาะอ่าสูตรเลขคำนวณของพ่อหมูก็สิคือเก่าแหละครับผมแต่ว่าสิเปลี่ยนแปลงแน่ก็สิคืออ่าไปถามอาจารย์เพิ่นแน่ที่โทรถามอาจารย์ผู้นั้นผู้นี้แน่สองสามคนเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางมาว่าเออเฮ็ดให้มันละเอียดแน่เออจังซั่นจังซี่ว่าอันใดแน่อันใดแน่แรมคำปีเดือนเกิดเออก็มาศึกษาเบิ่งนำเพิ่นเนาะเอ่อพ่อหมูก็เลยได้ สูตรนี้ขึ้นมาครับก็สูตรเดิมแหละครับแต่ว่าเฮ็ดละเอียดแน่เล็กน้อยอืม อืมท่านผู้ชมก็จะว่าพ่อหมูแล้วเอ้ยบ่เข้าก็สิมาออกอีกแล้วเออก็เอาเป็นแนวทางเนาะท่านผู้ชมเนาะอย่าซื้อหลายก็อย่า เสียพ่อหมูหลายพ่อหมูบ่ได้บังคับให้เสียคือบ่เสียแต่ว่าพ่อหมูว่าเอาเป็นแนวทางครับผมมักตัวใดจังเล่นบ่มักตัวใดก็บ่เล่นครับพ่อหมูเอ่อก็คิดเสมอว่าสักวันต้องเป็นของพ่อหมูอ่าอ่าสูตรคำนวณของพ่อหมูเดี๋ยวพ่อหมูเสร็จออกมาลองมึงเด้ออ่ามื้อนี้ได้กระดานน้อยครับมื้อนี้กระดานดำเล็กๆแต่จริงใจ <laughs> ครับผมเดี๋ยวพ่อหมูเฮ็ดสูตรกันครับผม สูตรเนาะ ครับผมเอาสูตรไปก่อนครับ <laughs> สูตรร้านส้มตำครับผมสูตรร้านส้มตำครับผมอ่ะ เอาเลขวิ่งก่อนเนาะท่านผู้ชมบางคนก็สิบอกว่าพ่อหมูเออ ขอเลขวิ่งแน่เออเลขวิ่งพ่อหมูมิตรใดเอาเป็นแนวทางเนาะพ่อหมูก็สิเลขวิ่งให้นะครับว่า วิ่งงวดนี้เนาะถ้า คุยกันตามหลักจริงเนาะเดี๋ยวเอาวิ่งบนก่อนครับผม วิ่งบนนี่พ่อหมูการันตีให้เลยครับผม วิ่งบน ครับ กับวิ่งล่างครับผม สี่ครับผม พ่อหมู กระลั่นให้สามตัวแล้วครับผมวิ่งบนเจ็ดกับแปดวิ่งล่างกับสี่สี่ครับแต่ว่าพ่อหมูกับบอกตามตัวนะครับเอาไปจับใส่กันเลยเจ็ดสี่แปดเจ็ดแปดสี่พวกมูนี่ได้เบิร์ดครับเอาไปวิ่งนี่สี่เจ็ด แปดครับคือเลขวิ่งครับแต่อยู่บนอยู่ล่างครับผมเนาะอ่าเห็นบอท่านผู้ชมเห็นบอเนาะพ่อหมูกับพวกพ่อตัวเศร้ามือนี่คือทอด เอฟ ซี ก็เลยออกคลิปมาซะสูตรร้านส้มตำครับผมอ่าเบิ่งเลยครับเนาะบานก็สิมาเป็นเลขสูตรคำนวณเนาะได้เลขวิ่งแล้วเนาะ <coughs> ทีนี้จะเป็นเลขสูตรคำนวณ เลขสูตรคำนวณเนาะบานเนาะครับผม เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม ครับผม
Everybody shake it, baby.
ครับผม สูตรคำนวณ อันนี้จะเป็นบนนะครับเนาะถ้าจับสามตัวให้งวดนี้ก็เอาไปหมุนได้นะครับเด้อพ่อหมูก็มักแบบนี้ครับสูตรคำนวณบนครับผมอ่าลองบน บนเป็นล่างล่างเป็นบนพ่อหมูก็อาจจะมีได้ครับผมแต่ว่าให้เป็นสูตรสูตรสูตรของพ่อหมูสิเป็นลักษณะนี้ครับผมแล้วเทียบเป็นล่างเทียบเป็นบนแต่ว่าพ่อหมูจับให้เป็นแนวทางแปด แปด อาจจะอยู่หลักร้อยครับผมแต่ว่ามาเบิ่งเลขล่างครับบาดนี้ครับเลขล่างของร้านส้มตำแม่หมูตกครกเนาะเลขล่างเนาะ ครับผม เลขล่างของร้านส้มตำเนาะ
One, two, three, come on!
ครับผม เลขล่างของร้านส้มตำ ครับผมเลขล่างเนาะ ครับผม ท่านผู้ชมเห็นบ่ สูตรคำนวณเนาะครับผมสูตรคำนวณของร้านส้มตำเนาะครับเนาะ ก็จะมีลักษณะนี้เห็นบ่ครับท่านผู้ชม เลขล่างนะครับจะเป็น สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม ครับผม แล้วก็เลขบนนี่สิเป็น แปด เจ็ด สาม แปด เจ็ด สี่ แปด สาม แปดเนาะท่านผู้ชมเนาะเลขวิ่งก็สิเป็นเจ็ด สี่ แปด แปด สี่ เจ็ดเลขวิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าก็คือเลขสูตรของพ่อหมูเนาะก็สิเป็นสูตรคำนวณแบบนี้เนาะครับเนาะอ่าท่านผู้ชมเห็นบ่ อืม คือพ่อหมูยืนหลักร้อยแปดให้เนาะแล้วก็ ล่างสิเป็นยืนหลักสี่อ่าท่านผู้ชมเห็นบ่ครับผมเนาะ เบิ่งนะครับเด้อ ครับ พ่อหมูคอยเรียนให้เบิ่ง เอาใกล้ๆครับผม เดี๋ยวสิบ่เห็นท่านผู้ชมสิว่าคือบ่เห็นอีกเนาะสิเนาะครับผมให้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะเออเอาไปเสี่ยงเบิ่งคือพ่อหมูบอกกันล่ะเอาไปเสี่ยงเบิ่งครับผมถ้าฝันดีเฮาก็จังมาจับคู่ใส่ว่าเออตัวนี้กับตัวนี้มันเป็นจังไดฝันเลขฝันกับของแน่เลขเสี่ยงแน่เออเอาสูตรนั่นสูตรนี้มาใส่แน่เทียมีตัวมักในใจเนาะท่านผู้ชมเนาะมันพ่อหมูว่าเล่นเบิดแล้วเด้อเฮ็ดนี่ออกพ่อหมูบ่ได้การันตีครับผมพ่อหมูแค่ให้เป็นแนวทางแล้วก็สนับสนุนให้เล่นหวยรัฐบาลเนาะอ่าเป็นไงท่านผู้ชมมีตัวมักตัวหยังบ่ถ้าสำหรับเป็นพ่อหมูเนาะสำหรับของ แปดนี่คือเป็นแนวทางครับพ่อหมูตัดออกไปได้เลยครับแปดจังสี่ก็ได้ครับผมคือเสี่ยวมาใส่ด้านหลังนี่ก็ได้ครับ จังซี่ก็ได้เลขมีความน่าจะเป็นได้เบิดแต่สำหรับพ่อหมูแล้วพ่อหมูคิดว่า เอาแปดไว้ข้างหน้าเลยครับผม สำหรับพ่อหมูนะเอาแปดไว้ข้างหน้าเลยสำหรับพ่อหมูกาสิมีเหรียญได้ครับผม ลักษณะนี้สำหรับหวย สูตรเลขคำนวณของร้านส้มตําแม่หมูตกครกเนาะครับเนาะเออท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ <coughs> ท่านผู้ชมเห็นบ่ ครับผมเบิ่งเนาะอ่าพ่อหมูกะเฮ็ดให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับเนาะก็บ่แม่นว่าให้เออไอ้ ท่านผู้ชม เด่นเบิดดอกแต่ว่าไผมักสามแปด เจ็ดสี่เจ็ดสามก็เรียกเอาครับมักตัวใดเดินตัวใดเออเป็นแนวทางเลขวิ่งพ่อหมูมีเจ็ดบ่งวดนี้มักเจ็ดเอาไปใส่กับตัวอื่นก็ได้โอ้มักแปดเอาไปใส่กับตัวอื่นก็ได้เลขวิ่งมักสี่เอาไปใส่กับตัวอื่นก็ได้เนาะว่าได้ว่าเออให้เล่นเบิดให้วิ่งเบิดทุกตัวพอหมูเฮ็ดออกมานี่เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมอันนี้ไว้เป็นแนวทางเนาะพ่อหมูก็สิเรียนอยู่ดอกแต่ว่างวดนี้ก็สิบ่เรียนหลายปานใดครับก็สิรอเบิ่งว่าเออเทื่อฝันดีคือเลขเขาบ่จากสำนักนั้นสำนักนี้ให้พ่อหมูลองฝันมึงอีกจักเที่ยมีลองฝันพร้อมเด้อครับเด้อ <laughs> คือใกล้ๆมื้อบ่คือไหนพ่อหมูก็สิไหว้พระไหว้หยังขอเพิ่นเบิ่งเนาะเออพ่อหมูก็คือเห็นล่ะงวดมื้อนึงเพิ่นก็มาให้เขาฝันเออเพิ่นก็ให้ วันตรงๆพุ่นล่ะครับเนาะแต่งวดนี้พ่อหมูยังบ่ฝันอยู่เอาเลขสูตรคำนวณของพ่อหมูไปเป็นแนวทางก่อนเออก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่าโอ้พ่อหมูเออเฮ็ดออกมาอีกเด้อเออก็ เอฟ ซี ท่านผู้ชมลางคนก็บอกอยู่ว่าเฮ็ดโลดพ่อหมูเขาว่าเขาเป็นแนวทางก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจเนาะครับเนาะอ่าขอขอบคุณหลายๆสำหรับคำติชมสำหรับคำอ่า คอมเมนต์ให้พ่อหมูเป็นกำลังใจให้พ่อหมูพ่อหมูสิพัฒนาและแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะสิ่งใดบ่ดีสิ่งใดมันบ่เป็นท่าพ่อหมูก็สิตัดออกไปแล้วก็สิบ่เฮ็ดให้ท่านผู้ชม ให้เห็นสิ่งดีๆพ่อหมูสิหามาคัดกรองมาคัดมาคือพูดล่ะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ความจริงใจของพ่อหมูอยากให้ท่านผู้ชมถือทุกคนบ่แม่นว่าพ่อหมูโอ้ยเฮ็ดเลขมาบ่ถือบ่นำดอกก็บ่ได้พ่อหมูบ่ได้ว่าท่านผู้ชมหรอกครับคือพ่อหมูก็เฮ็ดบ่เข้าอีหลีแต่ว่ารอบนี้พ่อหมูขอเฮ็ดอีกเที่ยนึงเพื่อตัวพ่อหมูคือฮอดผู้ชมนี่ล่ะพ่อหมูถึงเฮ็ดออกมา อยากให้ท่านผู้ชมรับชมช่องของร้านส้มตำแม่หมูตกครกพ่อหมูตกครกคือเก่าล่ะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อหมูแม่หมูด้วยนะครับเนาะเป็นกำลังใจสร้างผลงานดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมรับ รับชมรับฟังเนาะครับเนาะอันเลขที่พ่อหมูเฮ็ดออกมานี่ ก็บ่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือล้านเปอร์เซ็นต์การันตีได้แค่ว่าความน่าจะเป็นให้เป็นแนวทางเนาะท่านผู้ชมมาไปรับชมเบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อหมูก็อยากให้ท่านผู้ชม ไต่ตรองพิจารณาเอาว่าใกล้เคียงบ่หรือบ่ใกล้เคียงอ่าก็พิจารณาเอาเนาะแต่สำหรับพ่อหมูคลิปนี้พ่อหมูอยากกลับ อืมกราบคำว่าสวัสดีแล้วก็ให้พี่น้องโชคดีอ่าถือหวยคือกันอ่าถืองวดนี้งวดจะถึงนี่ครับงวดสิบหกธันวาหกสามครับเลขที่พ่อหมูให้ปันคืองวดที่สิบหกธันวาหกสามครับก่อนจะถึงปีใหม่รับโชครับพรรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับผมตอนรับปีใหม่พุทธศักราชใหม่ครับผมให้ท่านผู้ชมโชคดีทุกคนครับสาธุ ครับผม